สบายดีสาวกโอ้ oh, สบายดีเอชซีเนี่ยสบายดีเด้อทุกคนวะสิสบายดีเด้อทุกคนเป็นแดดแดทุกคนงามบอสาวกสาวกก็อยู่จากปีละสาวกโอ้สมหาปีเนาะย้อนวัยเด็กเลยเนาะจะเอาผัวเลยรบ่คันทามีผ okay. oh, ัวเอาเอาบ่โอ้ทุกคนเด้อถ้าใครอยากได้ก็มาเอาโลดน้องวะ แจยังวางเนาะว่ามันมีคู่ใจละบอมีเฟซบอสละแจกให้เอสี่ห้นี่ยเปิดมึงดูมาทุกคนเอ้าเฟซสาวกกบานปุ้นมึงมีสื่อวันไหนเด็ดนะอ๋อน้องกกคนเตี้ยเม่นบ่โอ้ทุกคนเด้สาไทยเนาะสาไทยเนาะ ไปกมาถ่ายเพิ่นครั้งแรกมาครั้งที่สองแต่ว่าถ่ายเพิ่นครั้งแรลกเลยทุกคนเลยเห็นน้องสวยงามไีเลยก็เลยแวะไปถ่ายถ่ายน้องมาเป็นมายกับบ่มี่ยังพา,ามาฝากมาตอนเลยทุกคนเลยมาแต่โตยอย่างเดียวกับใจเอาบ่าใจอ่อะมาเอาไปฟอร์คันถามีเอฟซีปูใหญ่เจดีมาหาเจ้าถ้าว่าเขาอยากมาขอเจ้าขอได้ โบตัวบ่คันโสดแท้ดโสดร้อยเปอร์เซ็นตบ่โอ้ทุกคนโสดร้อยเปซนปขันว่าต้นแรกจะไปปิ้งเอน็นน้ำมายบ่ไปว่านั่ไดฝ่ปเนะาะอาทุกคนหยอกน้องยอกน้องเนงาะโ่ได้ออกส่วนออกหายบ่เหมือนดูผัก่อเนาะ โอ้สับบันนี่คินพินสาวหมู่บ้านทิช่วยงานปิดทุกคนเป็นหมู่บ้านสาวบ้านป่ะนอยสาวกุเนาะใครอยากมาทักทายน้องมาหาดใด้เด้อทุกคนเมื่อนี้บาลดงเพ่ามังกรมาถ่ายคลิปอยว่าบ้านคุณต้องมีบ่แต่กี่ลายบ่พูนมึงมีเอนว่ามังมีนะพวกมังมีลาย,ายาบ่ยังบ่มโหแต่ว่าข่อยโมโหก่อนนะ ว่าต่กีตะก่อนน่ะมีหลายมันมีมันก็คือมาขนุนแหละครับทุกคนเดีว่ามาขนุนนต่กีต่ก้นนตะกีแต books, um, ่นดนสมัยเขาตังบ้านกับปุกเคยว่ามาขนุนกกมาขนุนหลายเลีทุกคนเจ้านอนอยู่ใส่ตะแหลกนอนอยู่เหินมีหมูบ่ผู้ใดแรกเซวแรกบ่ นแต่ว่าต้นแรงคันไอน้ยนอนนี้มาหากันได้เนาะไอซิมลมเจ้าเด้ลมได้บ่โอ้ทุกคนเลยถ้าผู้ได้มาทั้งนี้กะน้นองตอนหับเสมนนอเนาะแต่ว่าถ้าผู้เท่าหรือผู้นุ่มเสี่อว์นุมเหล่าบ่าวไทยกับมาหาได้บ่อัโอ้อันแรก,ก,กที่สุดขอถามความฝันเจ้าเด้อเจ้าจะได้ยังจะได้ผัวบ่ ยะได้ผฟัวหรืยี่ได้ยังนี่ยต่อไปดหืมหยิมหวานจีดเลยยี่เด้ยังนยยีได้โทรศัพท์โอ้เป็นอะไรดโทรศัพท์น้องลินบทบทถนัดบุญเนาะโอ้มันสาเนาะโอ้ทุกคนถ้าผู้ใดผังเอสสี่างไทยหรือทังลาวเนาะหลือทั้งตามประเทศผู้ใดใจดีมีบุญ กมาสวยเหลือคนได้เคนไหวยอจกได้โทรศัพท์งามๆสวยๆลินพอลินมันบอดเลยแหลกเดี๋ยวไปนองเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามื่อนี้น้องว่าความฝันน้อนจะได้โทรศัพท์แห่งบ่พัวดีจ้ะเอาบ่เอาบ่ใจอายเอาบ่เอาบ่ล่ะอ <laughs> โอ้ทุกคนเนายอมน้องเนาะโอ้ทุกคนมื่อนี้มามื่อนี้บรรย,ยากาศมันเป็นคงค้างดีเนาะดีเบิ้งทุกคนบรรย,ยากาศ ม้วนไรธรรมศาสตร์นี่แหละมาถ่ายเซาโกกแล้จจังหน่อยไอยซิมาถ่ายใหม่เด้อเนี่ยไอเขาฝากก่อนเมืออ่อยจังหนอนเลยลีคืนนี้ก็บ่ได้นอนหนึ่งโมงมพเพื่อตัดคคิปเพื่อไอซหาตัดคคิปหาเอฟซีเบงมาเมื่อนี้กัมาเพื่อเอฟซีทุกคนเลยทุกคนเลยทางไฟในและ่างประเที ีกระทำเนาะถ้าพอดได้เบื้องล้วคลิปนี้ก็ขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อทุกคนพอไปให้เป็นกำลังใจเบาด้งพามกองฮิตคลิปต่อไปได้ทุกคนเป็นเพลงใดภาษาคนงีางามบอทุกคนยิ้มให้เน่